เอาละครับผมก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Undecember อีกเช่นเคยกันนะครับ ใน part นี้นะครับเราก็จะมาว่าในเรื่องวิธีการหาหินอัพ rune skill rune link แล้วก็หินอัพอุปกรณ์ให้เป็นระดับตำนานเนี่ยเขาหากันยังไงและหาจากจุดไหนกันบ้าง แต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับเพื่อนท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up ซึ่งใน part นี้นะครับผมขอจะเอาจุดเด่นหลักๆสำคัญเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นพวกหินอัพ rune skill rune link ให้เป็นระดับตำนานหรือแม้กระทั่งเรื่องของอุปกรณ์ขึ้นตำนานเนี่ยเขาหาจากจุดไหนที่แบบว่าเจาะลึกไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มอันที่เป็นระดับแรกแล้วก็โอกาสการออกยากที่สุดกันหน่อยละกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของการลงไปฟาร์มใน Chaos นะครับใน Chaos ในที่นี้อันนี้ผมอ้างอิงจากข้อมูลคนในกิลของผมนะครับผมที่เขาลงแล้วมีโอกาส drop อัพเป็น rare อัพเป็นตำนานครับส่วนใหญ่ที่ได้ถ้าจะ drop เป็นแบบชิ้น pure ๆเลยเขาบอกว่าลงการ์ดประมาณ tier แปด tier เก้า tier สิบขึ้นไปครับและ tier เหล่านั้นต้องอัพประมาณเวลสามขึ้นไปส่วนใหญ่เขาลงประมาณอัพแบบบวกสี่บวกห้าขึ้นไปเนาะอันนี้คืออย่างแรกที่เขามีโอกาสได้รับมาอย่างที่สองครับที่เขาบอกว่ามีโอกาสได้รับนะครับก็คือการ์ดที่เป็นสีแดงเว้ยเพื่อนๆในกรณีที่เป็นการ์ด Chaos ระดับสีแดงครับเวลาเราประเมินต่อให้เราไม่ประเมินก็ตามครับมันจะมีเขียนคำว่ารางวัล mission ในโซนของรางวัล mission นี้นะครับมันจะระบุบอกเลยคือว่าเราจะได้อะไรไปส่วนใหญ่การได้การ์ดพวกนี้จะเป็นการ์ดระดับ tier เก้าขึ้นไปและเขาลงในเสาที่เป็นเลเวลยี่สิบที่มีโอกาสเจอการ์ดเหล่านั้นอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะมีดวงในการ drop มากน้อยขนาดไหนนะครับเรื่องของการทำเซต drop เนี่ยผมก็เคยทำคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับคนที่ drop บ่อยที่สุดในกิลด์ที่ของผมนะครับนั่นจะเป็นคุณบอมกับเซต drop สามร้อยสามเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ สามร้อยสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือความหายากของระดับไอเทมที่ค้นพบนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเห็นไหมเขา drop ทั้งนั้นเลยเนี่ยมีเติมเองบ้างแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการ drop อาจจะมาฟาร์มช่วงที่แบบว่าเปิด buff guild ก็ได้ครับเพราะว่าแต่ละกิลจะมี buff guild ซึ่งส่วนตัวกิลของผมเนี่ยจะเปิด buff ทองแล้วก็ระดับความหายากของไอเทมที่ค้นพบจะเปิดสอง buff นี้เลเวลสิบเปิดบ่อยที่สุดนะครับอันนี้จะเป็นส่วนแรกๆที่เราสามารถหาได้แต่บอกเลยว่าแล้วแต่ดวงและระดับการหายากก็ยากพอตัวเหมือนกันนะฮะอย่างต่อมานะครับวิธีการได้รับวัตถุดิบในการเลื่อนขั้นเป็นระดับตำนานจริงๆแล้วครับบางครั้งอ่ะเราไม่จำเป็นที่ต้องหาอันที่เป็นของแบบสมบูรณ์ก็ได้ครับอ่ะอันนี้คือของที่ผมเรียกว่าสมบูรณ์นะส่วนอันที่ไม่สมบูรณ์ผมเรียกยังไงครับมันจะเป็นเรื่องของชิ้นส่วนผสมโดยที่เพื่อนๆสามารถเก็บครบสิบชิ้นเพื่อหลอมเป็นหนึ่งชิ้นได้อยู่ที่ว่าเพื่อนๆต้องการชิ้นส่วนในส่วนไหนไปวิธีการหาแบบง่ายที่สุดเลยนะครับผมนั่นคือการที่เรามาตี rune skill หรือว่า rune link ยื่นอยู่ว่าเพื่อนๆต้องการส่วนไหนไปนะครับ เวลาเราตีขึ้นมาให้เราไปที่หน้าต่างย่อย วิธีการย่อยนะครับ ให้ใช้ rune level เนี้ยสามสิบ ขึ้นไป ถ้าต้องการที่เป็นระดับตำนานครับ ส่วนที่เราไม่ได้ต้องการระดับตำนานก็สามารถใส่ไปได้ ถ้าผมใส่ตอนที่ผมบวก ยี่สิบแปด นี้นะครับ ผมจะได้เป็นเรื่องของชิ้นส่วนอัพเป็น rare ไอโซนเนี้ยคือการันตีแน่นอนว่าเราจะได้กี่ชิ้น ส่วนด้านล่างจะมีโอกาสสุ่มได้รับ ในกรณีที่ผมอยากได้นะครับ ผมต้องการอันที่เป็นสีแดง นั่นก็คือชิ้นนี้นะครับ ผมต้องทำการอัพ rune skill level สามสิบ หรือสูงกว่า จริงๆมันก็สูงได้ที่เลเวลสามสิบ สอง ชิ้นคือการันตีครับ สาม ชิ้นคืออีก หนึ่ง ชิ้นจะเป็นการ random มันจะเป็นโบนัสการย่อย ให้เราทำการตีบวกให้ถึงเลเวลสามสิบ จริงๆแล้วใช้เป็นของระดับทั่วไปก็ได้เหมือนกัน แล้วเอาอันเนี้ยมาทำการย่อย แล้วเราก็จะสามารถได้รับไอชิ้นส่วนนี้มาครับ สะสมชิ้นนี้ให้ครบ สิบ แล้วก็ทำการเอามาหลอมรวมเป็นอัพเป็น rune skill ระดับตำนานไปได้ แต่บอกไว้ก่อนครับ การที่เราจะตีบวกให้เต็มและเอามาย่อยในแต่ละชิ้น สิ่งหลักๆที่เราต้องมีครับนั่นคือเงินนะฮะเนี่ยทองในเกม ซึ่ง หนึ่ง ชิ้นอันนี้นะอันนี้ หนึ่ง ชิ้นเลเวลสามสิบเนี่ยจะใช้อยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ ถึง สองจุดแปด เอ็ม ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบในส่วนนี้กันด้วยนะครับ เพราะว่าวัตถุดิบในส่วนนี้มีผลมากๆครับนั่นคือพวกหินอัพพวกนี้ถ้าเป็นระดับยิ่งสูงเท่าไหร่ครับ ปริมาณการใช้ทองของเราก็จะลดลง ถ้าเป็นระดับพวกนี้เอามาอัพอันนี้ปริมาณการใช้ทองก็จะเพิ่มขึ้น เพื่อนๆสามารถเอาพวกนี้มาอัพเลื่อนขั้นเลื่อนขั้นไปได้เรื่อยๆเนาะเอาให้ถึงสูงสุดแล้วค่อยมาทำการอัพไปทีเดียวก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้จะเป็นวิธีที่เราจะสามารถหาได้แบบว่าการันตีแต่ใช้ระยะเวลาหน่อย ขึ้นอยู่กับความขยันแต่ละคนละกันครับ เพื่อนๆบางคนก็ขยันฟาร์มแป๊บเดียวผมว่าก็ทำได้นะฮะก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์อ่าอันนี้คือแบบว่าอย่างช้าที่สุดแล้วนะ ถ้าขยันน่าจะเร็วกว่านี้นะครับผมในส่วนต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของการอัพอุปกรณ์ขึ้นเป็นระดับตำนานนะครับสองขั้นตอนแรกก็สามารถทำไปได้ และวิธีต่อมาสำหรับเพื่อนๆที่สายฟาร์มหรือว่าสายเวลนะครับ เวลาเราเวลเสา Chaos นะครับ ยิ่งเลเวลเสาเราเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ มันจะมีของรางวัลเวลาเรา ทดสอบเพื่อเพิ่มระดับครับ มันจะเป็นของรางวัลพวกนี้ ซึ่งของรางวัลพวกนี้ครับ ในโซนที่เป็น เสาเลเวลยี่สิบครับ เราจะได้เหรียญอัพเป็นตำนานหนึ่งชิ้น อันนี้เราสามารถอัพอุปกรณ์ตำนานของเราได้หนึ่งชิ้นเลย โดยโซนของพวกออฟตำนานก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมหาดูตัวอย่างก่อน คุณหมอจะใส่อยู่ไหมนะ จะเป็นประมาณนี้ครับ เลื่อนเป็นระดับตำนาน และออฟด้านล่างนี้นะครับ จะไม่สามารถเปลี่ยนได้ ก็คือได้เท่าไหร่ ก็คือได้ออฟอะไร ก็พยายามทำอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนนะ ก่อนที่จะขึ้นชิ้นนั้นให้เป็นระดับตำนานหาเลเวลที่สูงขึ้นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วค่อยเลื่อนเป็นตำนาน และโซนด้านล่างครับจะเป็นออฟที่จะสุ่มมาว่าจะตรงสายตามที่เราต้องการกันหรือเปล่านะฮะ อันนี้วิธีการหาเนาะ นอกจากนี้ครับยังมีเรื่องของการลงหอในโซนนี้ด้วยนะครับ ก็คือรอยโหว่แห่งความว่างเปล่า ก็จะมีของรางวัลให้เราไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เจาะขาวแล้วก็ Ascend Up เป็นตำนานตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีให้เนาะ อันนี้เป็นแบบรูป ผู้หญิงปั้นเนาะก็แล้วอีกอันหนึ่งก็จะเป็นรูปเหรียญนะครับ และอย่างสุดท้ายที่เราสามารถหาที่อัพ skill เป็นตำนานได้นะครับ นั่นก็คือโซนของตลาดอ่ะเอามาเรื่องของตลาดกันก่อนละกัน อันนี้น่าจะเป็นโซนที่ทุกคนจะมาส่องกันบ่อยที่สุด ซึ่งมันมีบางคนนะครับที่ตั้งราคาผิดนะ คนที่ bid ไปได้ตอนที่เขาตั้งราคาผิดถือว่าคุณโชคดีมากๆนะครับ เพราะว่าเขาจะเอาของมาลงขายในจุดนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Essence Up เป็นตำนาน skill ตำนาน ลิงก์ตำนานครับ ในโซนนี้ก็จะมีขาย ซึ่งราคาในตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวขอไปดูก่อน เหมือนราคามันจะตกไหม ผมรู้สึกว่าราคามันร่วง ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย นะครับ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับ Essence Up เป็น rune skill ตำนาน ถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบระดับสมบูรณ์เลยจะอยู่ที่ประมาณนี้ ส่วนที่เพื่อนๆอยากได้เป็นแบบชิ้นส่วนนะครับ ก็สามารถ search หาไปได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่าชิ้นส่วน อ่า แล้วก็เลื่อนหาครับ เราอัพ rune skill เนาะ นี่ skill ตำนานปุ๊บ ชิ้นส่วนณตอนนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ห้าร้อยห้าสิบห้า ก็จะมีราคาขายประมาณนี้ อ่ะ ซึ่งอันนี้ พันสองร้อย ขาย สาม ชิ้นราคา สี่ร้อย ก็สามารถไปหาซื้อไปตรงนี้ได้นะครับ ผมก็ตั้งขายเล่นก็ ออกทุกชิ้นเลยนะครับ ก็ตามนี้ก็สามารถมาฟาร์มมาขายได้ เพราะว่าไอ้ชิ้นพวกนี้เราสามารถ drop ได้จาก dungeon Chaos ที่เราฟาร์มปกติครับ ก็มีโอกาส drop มาได้เหมือนกัน ก็สามารถนำตัวนี้มาขายก็ได้ และอีกส่วนหนึ่งครับที่เพื่อนๆสามารถได้รับไปนั่นคือโซนของการเติมเลเวลเสา ในโซนของการเติม part เวลรูปปั้นนะครับ มันจะการันตีให้เราเลย หนึ่ง ชิ้น แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นแบบว่าเลือกได้ชิ้นใดชิ้นหนึ่ง อันนี้จะเป็นให้เลือกอีกทีว่าเราต้องการเป็นอะไรสรุปในจุดนี้จะได้มาทั้งหมด สอง ชิ้น แล้วก็จะมีโซนที่เป็นของ part เวล up สอง แล้วก็หนึ่งนะครับ มันจะมีให้เราอย่างละหนึ่งชิ้นเช่นเดียวกัน ไอ้จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถหาที่อัพ skill ระดับตำนานไปได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับใครที่กำลังหา skill ระดับตำนาน ซึ่งส่วนตัวผมน่าจะเล่นเรื่องของการฟาร์ม แล้วก็เอามาย่อย อันนี้น่าจะเป็นดีที่สุดแล้วสำหรับสายฟาร์ม แนะนำว่าถ้าขยันด้วยจะดีมากๆนะครับ ผมก็จะเอาอันนี้ขึ้นไปก่อน แล้วที่เหลือผมก็ค่อยอัพกระจัดกระจายตามหลังไปได้เหมือนกันสำหรับ part นี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆถ้าผิดพลาดประการใดไปผมขอกราบประทานอภัยกันด้วย และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของผมก่อนใครแล้วกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ